สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปราบบอสเลลาน่าอัศวินจันทร์คู่กันนะครับ หลังจากที่ผมลองผิดลองถูกเนี่ยบอสตัวเนี้ยแพ้สายฟ้าหนักมากๆนะครับ รวมถึงสามารถติดสถานะ bleeding ได้ด้วย ซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าฝูงแมลงวันที่โดน nerf ไปแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำมาใช้กับบอสตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ในการเอาชนะตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือโล่หินลายนิ้วมือคมกริบครับนะครับ ชิ้นนี้จะทำให้บอสตีเราแทบไม่เข้าเลย อาวุธผมเลือกหอกสายฟ้ากลางซักนะครับ ตาประทับอะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆมีก่อนเข้าห้องบอสนะครับ จะมีแผ่นหินตรงนี้ที่เราสามารถอัญเชิญเรดาร์อัศวินเข็มมาได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆอัญเชิญเขามาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ห้องบอสนะครับผมเข้าไปแล้วก็ทักทายเขาสักเล็กน้อยครับ บางทีก็โดนบางทีเขาก็หลบได้นะฮะแต่เราเนี่ยตั้งโล่หินขึ้นมานะครับ ก็จะช่วยได้มากนะฮะ ปล่อยให้บอสเขาตีไปครับ เพราะว่าโล่หินเนี่ยสามารถการโจมตีนะครับกายภาพของบอสได้ปกติ คือระบำดาบของเขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทะลุโล่หินได้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราปล่อยฝูงแมลงวันครับออกมาสัก3ฝูงแล้วก็ตั้งโล่ขึ้นมานะครับบอสเขาก็จะเริ่มหันมาตีเราละ นะครับ ให้เราพยายามวิ่งไปใกล้เพื่อนครับ เพื่อนจะได้ตีแล้วก็บอสจะหันไปตีเพื่อนแทนนะครับ พอบอสหันไปตีเพื่อนปุ๊บเหมือนเดิมฮะปล่อยฝูงแมลงวันออกมา3ฝูง นะฮะ ปล่อย3ฝูงปุ๊บบอสจะเริ่มหันมาตีเราละนะครับเราก็ตั้งโล่หินขึ้นมานะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องประคอง stamina ให้ดีนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้า stamina หมดเนี่ย ต่อให้โล่หินมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ยบอสก็โจมตีทะลุเราได้นะครับ แล้วเราก็อาจจะถึงคาด นะฮะ เห็นไหมครับว่าบอสเนี่ยคือต่อให้เป็น ดาบใหญ่อย่างนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้โล่หินป้องกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับลดไม่เยอะ นะครับ เรียกฝูงแมลงวันออกมาเหมือนเดิม นะฮะถ้าบอสอยู่ไกลเราก็เรียกไปเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาประชิดปุ๊บก็ตั้งโล่ขึ้นมาครับ สวย นะ เราสามารถเว้นระยะได้นะจริงๆแล้วก็ ใช้หอกสายฟ้านะครับปาเข้าไป คือเราสามารถเว้นระยะแล้วก็ปาหอกสายฟ้าก็ได้ครับจนกว่าเนี่ยครับพอเขาเข้าเฟส2ปุ๊บเนี่ยโอเคสวย นะฮะเขาเล็งเราอยู่นะครับ ก็เอาโล่หินตั้งขึ้นมานะครับ รับรองว่าไม่ตาย นะฮะ พอเข้าเฟส2แบบนี้ให้เราเรียก summon นะครับ ออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นใช้หอกสายฟ้าโจมตีระยะไกลแทนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา นะครับเพื่อนๆ คือถ้าเนี่ยให้ดีควรหลบนะฮะคือโล่หินมันกันได้นะแต่ว่าหลบได้ก็ดีครับเพื่อนๆ นะฮะ สังเกตว่าผมจะปล่อยให้ summon เขาเป็นตัวล่อใช่ไหมแล้วผมก็ปาสายฟ้าไปเรื่อยๆ นะฮะ นะครับคือสายฟ้าเนี่ยมันแรงมาก จริงๆใช้โล่กันก็ได้นะไม่ต้องกิ้งแบบผมก็ได้นะฮะแต่คือถ้าดาบที่มันเรียกมาเยอะๆเนี่ยอยากให้กิ้งหลบ นะครับถึงจะดี นะฮะแล้วเราก็เว้นระยะนะครับพอ summon เราล่อไว้ได้เราก็ นะครับเว้นระยะอย่าอยู่ใกล้เกินไปนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีท่าใหญ่เนี่ยฮะท่าไม้ตายเขามาแล้วเวลาเขาปล่อยท่าไม้ตายให้เรายืนถือโล่ไว้เลยแล้วเราก็เติมเลือดนะฮะเราไม่ตาย 100% นะฮะ แล้วเราก็แค่ ยืนปาหอกสายฟ้ารอดูท่าทีของบอส รอให้ summon เนี่ยนะครับ ล่อไว้ให้เรา นะพออ้าวสนใจ summon แบบนี้ก็ตุยเห็นไหมฮะคือการปราบบอสตัวนี้เนี่ยนะครับก็โล่หินเนี่ยกับการประคอง stamina เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ปราบบอสตัวนี้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ